ฐิติกะ หมวดสาม รัตนะสาม พระพุทธหนึ่ง พระธรรมหนึ่ง พระสงฆ์หนึ่ง หนึ่ง ท่านผู้สอนให้ประชุมชนประพฤติชอบด้วยกาย วาจา ใจ ตามพระธรรมวินัย ที่ที่ท่านเรียกว่าพระพุทธศาสนา ชื่อ พระพุทธเจ้า สอง พระธรรมวินัยที่เป็นคำสั่งสอนของท่าน ชื่อพระธรรม <coughs> สาม หมู่ชม หมู่ชมที่ฟังคำสั่งสอนของท่านแล้ว ปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย ชื่อพระสงฆ์ <coughs> อธิบาย รัตนะแปลว่าแก้ว โดยทั่วไปหมายถึง อัญมณี หรือแร่ธาตุ ที่มีค่ามากมาย ที่มีค่ามากหาได้ยาก เช่น เพชร พลอย ทับทิม เป็นต้น อีกอย่าง อีกอย่างหนึ่ง คนหรือสัตว์ สิ่งของที่ประที่ดีประเสริฐสุด ท่านเรียกว่า รัตนะ เช่น อิทธิรัตนะ หญิงผู้ประเสริฐ หัตถิรัตนะ ช้างตัวประเสริฐ จักจักกรัตนะ จักกะจักรที่ประเสริฐ แต่รัตนะในที่นี้หมายถึงสิ่งที่สิ่งที่ประเสริฐสุด มีค่ามาก หาสิ่งเปรียบมิได้สามประการ คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ที่เรียกว่า พระรัตนตรัย หรือพระไตรรัตน์แปลว่า แก้วสามประการคือ หนึ่ง พุทธะ พระพุทธ คำว่าพุทธะแปลว่า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ในที่ในที่นี้หมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระ บรม
บรมศาสดา
บรมศาสดา ผู้ตรัสรู้อริยสัจสี่ โดยชอบด้วยพระองค์เองแล้ว อาศัย พระมหากรุณาคุณ ทรงสั่งสอนประชาชน ให้ประพฤติด้วยให้ประพฤติชอบด้วยกาย วาจา ใจ ทำให้ ได้รับผลประโยชน์ ได้รับประโยชน์สุข ตามสมควร แก่การปฏิบัติ และทรงประดิษฐ์ ประดิษฐาน
ประดิษฐาน
ประดิษฐาน พระพุทธศาสนาขึ้น พระพุทธเจ้า ทรงมีพระคุณ อเนก อเนก
อเนกอนันต์
อเนกอนันต์ ที่สำคัญมี สามประการคือ หนึ่ง พระปัญญาคุณ ได้แก่ ความฉลาดรอบรู้ ในธรรมทั้งปวง สอง พระบริสุทธิ คุณ ได้แก่ ความบริสุทธิ์ สิ้นกิเลส สาม พระ พระมหากรุณาคุณ ได้แก่ ความไม่ พระความมีพระ หฤ
หฤทัยสงสาร
หฤทัยสงสาร คิดชาคิดช่วย สัตว์โลก ให้พ้นทุกข์ และ ทรงอาศัย พระมหากรุณาคุณนี้ เป็นที่ตั้ง จึงได้เสด็จ จาริก ประกาศประกาศพระศาสนา ทั้งพระศาสนาสั่งสอน ประชาชน ให้ประพฤติดี ประพฤติชอบ ได้รับความสุขพ้น จากทุกจากทุกทั้งปวง สอง
ได้รับความสุข พ้นจากทุกข์ทั้งปวง เอาใหม่ ได้รับความสุข
ได้รับความสุข ความสุขจากพ้นทั้งพ้นจากทุกทั้งพวง
ทั้งปวง
ทั้งปวง
อืม
สอง พระธรรม คำว่าธรรมะ แปลว่า สภาพที่คงไว้ สภาพที่รักษาไว้ ในที่นี้หมายถึง คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมด จำแนก
จำแนก
จำแนกเป็นสองอย่าง พระธรรมวินัย ธรรมะได้แก่
เอาใหม่เอาใหม่จำแนกเป็นสองคือ
จำแนกเป็นสองคือ ธรรมกับวินัย ธรรม ได้แก่ คำสอนที่เนื่องด้วยการปฏิบัติ เป็นหลักที่เป็นหลักที่ควรรู้และควรปฏิบัติ เพื่อฝึกหัดอบรมกาย วาจา ใจ ให้ละให้ละเอียดประ ประณีประณีต
ประณีตขึ้น
ประณีตขึ้นตามลำดับ จนสามารถกำจัดกิเลสให้ให้หมดสิ้นไปได้ วินัย ได้แก่ คำสั่งคำสั่งสอนที่เนื่องด้วยข้อปัญปัญญัติบัญญัติ
ข้อบัญ
เป็นข้อห้าม เป็นหลักเป็นหลักปฏิบัติเพื่อให้เกิดความสุขความสงบ เรียบร้อยดีนะดีในหมู่คณะ
เรียบร้อยดีงามในหมู่คณะ
เรียบร้อยดีงามในหมู่คณะ พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี้ ของพระพุทธเจ้านั้น
พุทธเจ้า
เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สัทธรรม สัทธธรรม
สัทธรรม
สัทธรรมแปลว่าธรรมของคนดี
อืมสัทธรรม
หรือธรรมที่ทำธรรมที่ทำให้เป็นคนดี จำแนกเป็นสามประ
จำแนก
จำแนกเป็นสามประเภทคือ หนึ่ง ปริยัติ
สัทธรรม
สัทธรรม สัทธรรม คือสิ่งที่พึงศึกษา
ที่พึง
ที่พึงศึกษาเล่าเรียน ได้แก่ พระพุทธ พจน์
พจน์
พจน์ในพระไตรปิฎก
พระไตรปิฎก
พระไตรปิฎก
พระไตรไตรปิฎก
พระไตรปิฎก
อืม
ปิฎก สอง ปปฏิ ปฏิบัติสัทธรรม สัทธรรมคือสิ่งที่ พึงปฏิบัติได้แก่ ไตรสิก ไตรสิกขา หรือ อริย มรรค
มรรค
มรรคมีองค์แปด สาม ป ปฏิเวทสัทธรรม สัทธรรม คือผล สัทธรรมคือผล ที่จะ พึง บรลุ
บรรลุ
บรรลุ ได้แก่ มรรค มรรคมรรค
มรรคผล
มรรคผลและ นิพพาน
อืม
คือหนึ่ง ที่ที่ชั่ว
หืม
ที่ชั่วในภพนี้
พระพระธรรมมีคุณคือ พระธรรมมีคุณคือเอามาอ่าอ่าน
เออใช่ พระธรรมมีคุณคือ รักษา ประ
ผู้
รักษาผู้ประพฤติปฏิบัติ ไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว ที่ชั่วมีสองประเภท คือ หนึ่ง ที่ชั่ว ที่ชั่วในภพนี้ได้แก่ การเป็นคนชั่ว เสื่อมจากความดี เสื่อมจากลายศ
ลาภยศ
ลาภยศ ต้องโทษทัณฑ์ ถูกคุมขัง คุมขัง
ถูกคุมขัง
ถูกคุมขัง ได้รับทำได้รับความทุกข์ร้อนต่างๆ สอง ที่ชั่วในภาคในภพนี้ ได้แก่ อบายภูมิ ที่ อบายภูมิคือ ที่ อันหาความเจริญมิได้ มี สองมีสี่อย่างคือ นรก สัตว์เดรัจฉาน เปรต และอสุรกาย ผู้ประพฤติ ปฏิบัติตามพระธรรม ย่อมไม่ได้ไม่ย่อมไม่ถึงความเสื่อม ไม่ตกอบายภูมิ ได้รับ แต่ความสุขความเจริญ โดยสมควรแก่ การ ปฏิบัติ สาม พระสงฆ์ คำว่าสงฆ์ แปลว่าหมู่ ในที่นี้หมายถึงหมู่ชนที่ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้วประพฤติ ดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยที่ทรงแสดงไว้ มี สองประเภทคือ อริยสงฆ์ กับ สมมติสงฆ์
สมมุติสงฆ์
สมมุติสงฆ์ อริยสงฆ์ พระสงฆ์ที่พระสงฆ์ผู้ เป็นพระอริยบุคคล หมายถึงหมู่ พระสาวก ที่ที่ได้ บรรลุ มรรคมรรคผล และ และนิพพานิพพานแล้ว แบ่งเป็นสี่ จะสี่จำพวก คือ พระโสดาบัน พระสก ทาพระ
พระสกะ
พระสกทา คามีคามี พระ อนาคามี และ พระอรหันต์ สมมุติสงฆ์ พระสงฆ์ โดย สมมุติสมมติ
สมมุติ
สมมุติ
อืมอ่านว่าสมมุติ หมายถึง
หมายถึง ถึงหมายถึง หมู่ พระ ภิกษุที่บวชถูกต้องตามพระวินัย
วัด
แต่ยังไม่ได้บรรลุ มรรค
มรรค
มรรคผลและนิพพาน ในทาง นี้ในทางวินัย หมายถึง ภิกษุทั้งตั้งแต่ เจ็ดตั้งแต่สี่รูปขึ้นไป ซึ่งสามารถ ทำสังฆกรรมได้ ตามพระวินัยกำหนด อริย สงฆ์จัดเป็น สังฆสังฆรัต นะ
สังฆรัตนะโดยตรง
สังฆรัตนะโดยตรง ส่วนสมสสมมุติสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตาม ปฏิบัติชอบตาม ปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย จัดเป็น สงสังฆรัตนะ โดย อนุโลม พระสงฆ์มีคุณ มีคุณ ถือ
มีคุณคือ
มีคุณคือ ท่านประพฤติชอบ ตาม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว สอนให้ ผู้อื่นทำตาม อนึ่ง พระพุทธศาสนา ที่ตั้งมั่น
ตั้งมั่นยั่งยืน
ตั้งมั่นยั่งยืน นานมาได้จนถึงบัดนี้ ก็เพราะอาศัยพระสงฆ์ ช่วย เป็นกำลังสำคัญในการ รักษา ทรงจำ ศึกษา ปฏิบัติ และเผยแพร่
เผยแผ่
เผยแผ่สืบมา พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ทั้งสามประการนี้ จัดเป็นรัตนะ รวมกันเรียกว่า พระรัตนตรัย หรือ พระไตรรัตน์ เพราะ เป็นเพราะเป็นสิ่งประดิษฐ์ ประประเสริฐสุด ควร เคารพยำเกรง มีค่ามาก หา ที่เปรียบมิได้ เป็น สิ่งที่หาได้ยาก สามารถ ดับทุกข์ นำความเจริญนำความสุขความเจริญ
เจริญ
มา เจริญมาให้แก่ผู้ยอย่อยอมรับนับถือ ซึ่งรัตนะมีค่าอย่างอื่นไม่สามารถ นำมาให้ได้ การถึงรัตนะ ทั้งสามนี้ เรียกว่า ไตรสัม มะ
ไตรสรณคมน์
ไตรสรณคม คือที่พึ่ง ที่ ระลึก อันเกเก
อันเกษมสูงสุด
อันเกษมสูงสุด ของพระพุทธศาสนิกชน ไม่มีที่ไม่มีที่ พึ่งที่ซ้ำไม่มีที่พึ่งที่ระลึกได้ใจระลึกอื่นใจ อื่นใด จะ เทียบเท่า ผู้ถึงผู้ถึงรัตนะทั้งสามนี้ เป็น สรณะที่ พึง
ที่พึ่ง
ที่ ที่พึ่งที่ระลึก ย่อม สามารถกำจัดทุกข์ ภัยทั้ง ในชาตินี้และชาติหน้า ให้ถึงความสุขเกสุข เก เกษมสาร ทั้งได้สมบัติ อันยิ่งยวด คือพระนิพพาน
ทั้งได้สมบัติเอาใหม่ทั้งได้
ทั้งได้สมบัติอัน
อัน ยิ่งยวด
ยิ่งยวด คือพระนิพพาน Zac Kaewsalee อ่านครับ
Thank you.